และสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับ ไอ ดี ไก่สุ่มเวล ในราคาเพียงแค่สิบ บาท จากทางร้าน Bubbleshop
ฉบับคัดพิเศษ
คำแนะนำจากทางร้าน หากคุณผู้ชมสนใจซื้อ ไอ ดี ควรอ่านรายละเอียดและทำตามให้ครบถ้วนก่อนสั่งซื้อ หากมีปัญหาแล้วทำตามไม่ครบถ้วน ก็จะขอสงวนสิทธิ์ในการเคลม ก่อนกดซื้อเนี่ยอย่าลืมอัดวิดีโอด้วยนะ หากมีปัญหาจะได้เคลมได้ทันที แต่หลังจากเข้าไปแล้วทางร้านไม่ได้มีประกันย้อนหลัง มีแค่ประกันแรกเข้าเท่านั้นนะคะถือว่าเข้าใจตรงกันแล้วนะ และนี่ก็คือ ไอ ดี ไก่สิบ บาท ไอ ดี ที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ใช้เป็นหมัดมังกรอยู่ มี mastery สามร้อยสี่สิบสี่ พร้อมกับใช้งานผลแสง แล้วก็ใช้งานเผ่ามนุษย์ด้วย นี่ มีเงินอยู่ สอง ล้านเบลี และสำหรับของที่ได้ใน ไอ ดี นี้ก็มีผลเยติอยู่ด้วย
เป็นผลระดับ mythic เลยอะนะ
และนี่เลยครับ ไอ ดี สิบ บาท ไอ ดี ที่ หนึ่ง ต้องบอกเลยว่าในราคาเพียงแค่สิบ บาท นี่มันเป็นอะไรที่คุ้มมาก ไอ ดี ไก่สุ่มเวลคัดพิเศษ รหัสที่ สอง มีเงินหกล้านเจ็ดเบลีเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย
รอบนี้มีฮาคิด้วยนะ
และเราก็จะมาดูไอเทมในกระเป๋ากัน และนี่ก็จะเป็นดาบต่างๆที่ได้ไม่ว่าจะเป็น Midnight Blade Rengoku Saber ชิซุย นี่ ไอ ดี สิบ บาทจริงไหมไอเทมดาบต่างๆ
พวก
เราก็มีสิทธิ์ลุ้นรับหมดเลย แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด คือเราได้ผลคิสเนะมาจริงๆ
จริง
ได้แค่เลเวลก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้ว มันจะคุ้มเกินไปไหม และนอกจากนั้นเราก็มีผลแถมอื่นๆอีกด้วย ลำดับต่อมา ไอ ดี ไก่สุ่มเวลแบบคัดพิเศษ ไอ ดี ที่ สาม ซึ่งดูเหมือนว่าในรอบนี้จะได้เลเวลที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ต้องบอกว่ามันเป็น ไอ ดี สุ่มเวลสเปคตามชื่อเลย แล้วก็ใช้หมัด Electric Cloud เผ่ามนุษย์อีกเช่นเคย มีเงินอยู่ห้าล้านสี่แสนเบลีดูเหมือนว่า ไอ ดี นี้จะมีผ้าคลุมคาตาคุริด้วยนะ
อืม ใส่แล้วเท่ไหมอ่ะ
และเรามาดูด้านล่างสำหรับผลที่ได้ใน ไอ ดี ก็มีผลทีเล็ก
นี้
ผลฟีนิกซ์ผลแมกมาผล Ghost ผล Rubber ผล Diamond ผลมืด ผลไฟเอาจริงๆ
ไอ
คือบทจะเยอะก็เยอะ บทจะน้อยก็น้อย แต่มันคือราคา สิบ บาทอะเพื่อนในยุคที่กุญแจติดกระจุยกระจาย
เพื่อน
แต่ยังไงแอดมินก็จะพยายามแถมให้ได้มากที่สุดสำหรับ
และ
ไอ ดี ต่อมานี่ก็เป็น ไอ ดี ไก่สุ่มเวลคัดพิเศษ ไอ ดี ที่สี่ซึ่งรอบนี้ก็มีใช้ผลโมจิด้วย
อ่ะ
และสำหรับไอเทมในคลังก็มีดาบต่างๆเลยก็ให้ภาพมันเล่าเอาเลยกัน
เลย
แต่บาง ไอ ดี ก็ดาบน้อยคือมันไม่ได้เยอะแบบนี้ทุก
คือ
ไอ ดี หรอกครับ แต่คุณลูกค้าทุกคนมีโอกาสที่จะได้แบบนี้ และทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีกระจกอีกด้วย
แต่สำหรับรอบนี้ไม่ได้เป็นผลแดงมาเลยนะครับ
และนี่แหละครับตัวอย่าง ไอ ดี ไก่คัดพิเศษ สิบ บาทจากทางร้าน Bubbleshop ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงแวะมาดูกันก่อนได้เลยนะครับ